สวัสดีครับ ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Final Fantasy Record Keeper นะครับ ก็ทุกคนคงจะรู้จักเกม Final Fantasy กันเป็นอยู่ดีอ่ากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับผม ก็สำหรับ ภาคนี้นะครับเป็นอ่า Record Keeper ก็จะเป็นภาคที่รวมเอา อ่า ตัวละครของทุกๆภาคนะครับของ Final Fantasy นะครับเอามาจับยำรวมกันนะฮะแล้วก็อ่าใช้วิธีการเล่นเหมือนเกม อาร์ พี จี ของ Final Final Fantasy ทั่วไปนะครับ คือเป็นแบบ Turn Based นะครับ ก็คือผลัดกันอ่า ผลัดกันเดินนะครับ ก็คือผลัดกันโจมตีนะครับ ก็เดี๋ยว ยังไงลองเข้าไปดูกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าหน้าตาเป็นไงแล้ววิธีเล่นเล่นกันยังไงบ้างนะครับผม โอเค ครับ ก็หน้าจอ แรกที่เข้ามานะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นหน้า World นะครับผมก็คือจะเป็นการเลือกภาคนะครับว่าเราจะเล่นภาคไหนครับ ก็จะมีตั้งแต่ อันนี้คือผมยังเล่นไปได้ไม่เยอะนะครับ จะมีแค่ภาคสี่ ภาคห้านะครับ อ่าฮะภาคเจ็ด ภาคสิบนะครับ ก็คือมันจะมีทุกๆภาคเลย นะครับ ก็ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะภาค เล่นผ่านไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะมีด่านหรือว่า ภาคที่ให้เล่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับผม นะฮะ ก็เดี๋ยวผมลองเข้าไปดู อ่ะอันนี้ภาคห้า นะครับ Final Fantasy ภาคห้า ก็อันนี้เป็น Final Fantasy ภาคห้าจะเป็นเกม จะเป็นภาคที่ลงในเครื่องของ Super Famicom ครับภาพกราฟิกก็ยังเป็นแบบอ่า สอง ดี อยู่ นะครับแต่ว่าผมเคยเล่นแล้วก็สนุกมากนะครับผมภาคนี้ นะครับก็เนี่ยครับก็จะมีเป็นด่านๆให้เราเล่นก็ด่านๆนี่ก็จะเป็นอิงจากเนื้อเรื่องของภาคนั้นๆนะครับผม ก็จะมีระบุอยู่ก็คืออ่าเห็นตัวเลขตรงนี้ใช่ไหมครับผมก็คือนี้จะเป็นระดับ ความยากง่ายนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นหก เจ็ด แปด เก้าก็คือเรียงไปก็ยิ่งเลขยิ่งสูงแสดงว่าอ่าด่านนั้นยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยว ส่วนตัวที่เป็นอ่าตรงนี้เป็นรูปโจโคโบะ ก็คือเป็นสัตว์อ่าคล้ายๆนกนะฮะก็เป็นเป็นคล้ายๆยานพาหนะให้เราขี่ได้นะครับก็ตรงนี้จะเป็นตัวระบุว่าเราอ่าคือมันจะมีทั้งเป็นเหรียญตัวสีทองตัวสีเงินตัวเหรียญตัวสีทองแดงก็คือจะเป็นตัวระบุว่า เราเล่นผ่านด่านนั้นผ่านในในในระดับไหนนะครับก็รางวัลที่ได้ก็จะแตกต่างกันไป นะครับ โอเคเดี๋ยวเราดูเมนูอื่นกันก่อนตั้งต่อแล้วกันนะครับผมก็อ่าอันนี้เขาจะเป็นเมนู Work คือหน้าแรกหน้าแรกนะครับผมถัดมานะครับจะเป็นเมนูปาร์ตี้ ก็คือ อันนี้เราจะสามารถปรับเปลี่ยนอ่าปาร์ตี้ของเราได้ นะครับผมก็ ก่อนอื่นนะครับจะอธิบายเมนูนิดนึงก่อนละกันเอา เริ่มตรงนี้ก่อนละกันนะครับ เมนูนี้ขวาบนสุดนะฮะก็คือจะเป็นเมนูสำหรับเปลี่ยนคนสมาชิกในทีมของเรานะครับผม อันบนนะครับ ก็อันนี้เป็นการปรับเปลี่ยน สมาชิกในทีมของเราก็ผมยังมีไม่เยอะนะครับ ก็จะมีแค่นี้เอง นะครับ ก็ข้างบนเนี่ยก็คือเราจะสามารถนำเพื่อนไปสู้ได้ทั้งหมดห้าคน นะครับ ก็คือรวมตัวเราเองด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับนี่ฮะที่เห็น ก็คือนี้จะเป็นตัว ตัวเอกของภาคนี้นะครับ ซึ่ง จะไม่มีในภาคไหนๆเลย เป็นตัวเฉพาะของภาค Record Keeper นี้นะครับผมสำหรับตัวอื่นก็น่าตัวอื่นนี้ก็จะเป็นตัวละครของภาคต่างๆนะครับ ผมก็น่าจะเคยเห็น เคยรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ อย่างสายสุดนี่ก็เป็นคลาวจากภาคเจ็ดนะครับผม ข้างล่างก็จะเป็นตัว ตัว คนอื่นๆนะครับที่ เราไม่ได้เอาเอาใช้นะนำเอามาเข้ากลุ่มนะครับ ก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ เนี่ย แค่กดคลิก นะครับ สลับกันแค่นี้เองง่ายๆนะครับผม ถัดไปนะครับผม อันล่างจะเป็นเมนู Grow Egg ก็คืออันนี้จะใช้เป็นไอเทมตัวหนึ่งนะครับสำหรับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้กับ ค่าประสบการณ์ให้กับ ตัวละครของเรา ก็อันนี้สามารถใช้ได้ ก็อันนี้เป็น มันจะมีแค่เป็นแค่ดาวเดียวนะครับ ก็จะเป็นขนาดเล็กสุดนะครับ จะเป็นไข่ ขนาดเล็กสุดก็อันนี้สามารถที่จะ ใช้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ค่าประสบการณ์ของสมาชิกของเราได้เลย โดยไม่ต้องไปสู้นะครับ โอเค ดูเมนูต่อไปแล้วกันนะครับผม อันล่าง อันที่สองนะครับก็จะเป็นเมนูในเรื่องของอุปกรณ์ อาวุธชุดป้องกันของเรานะครับ ผมก็จะมีทั้งหมดสามเมนู อ่า จริงๆมันมีสี่นะครับ ก็ไออันเล็กเนี่ยคือจะเป็นการเอ่อคือ อุปกรณ์ที่เราถือได้ อุปกรณ์ที่เรามีใน เอ่อที่เราสามารถมีได้นะครับ ก็มันจะมีได้แค่ร้อยชิ้นนะครับ ผมก็ตรงนี้สำหรับขยายช่องเก็บของของเรา ก็จะใช้ ไอเทม เขาเรียกเรียกว่า Mix Deal นะครับ ก็คือจะเป็นไอเทมที่ต้องใช้เงินจริงซื้อมาหรือว่าได้จากกิจกรรมต่างๆนะครับผม อันนี้จะไว้สำหรับค่าค่าช่องเก็บของไม่พอจริงก็สามารถเพิ่มมาเพิ่มที่ช่องตรงนี้ได้นะครับผม ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นเปลี่ยนอุปกรณ์ เปลี่ยนดาบ เปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนชุดป้องกันของเรา เกราะป้องกันของเราครับ ก็ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ นะครับ เราสามารถเลือกที่อาวุธเลือกดาบได้เลย ก็ไอเทมแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีดาวระบุอยู่ นะครับ ก็คือ จะเป็นตัวระบอกตัวบอกระดับความหายากของ ของไอเทมนั้น ก็คือจะมีค่ายิ่งดาวเยอะ จะยิ่ง จะยิ่งดีนะครับ รู้สึกจะสูงสุดที่ห้าดาวนะครับ เนี่ยก็จะสามารถสวมใส่ได้สามอย่างคืออาวุธ ชุดชุดเกราะนะครับ แล้วก็จะเป็นเครื่องประดับ อันนี้ก็ลอง ลอง ไปใช้กันดูไป เล่นกันดูนะครับผม ถัดมาอันนี้จะเป็นการเ เพิ่มเลเวลให้กับ อาวุธชุดป้องกันของเรานะครับ ก็อันนี้ก็เหมือนเกม เกม Android Game มือถือทั่วไปนะครับก็คือว่า ใช้การผสม กับไอเทมอื่นเข้ามานะครับ แล้วก็รวมถึงบวกเงินด้วย ก็ทำให้เป็นการอัพเลเวล ของอุปกรณ์นั้นๆได้นะครับ นะฮะถัดมานะครับ เรามาดูเมนู อันนี้จะเป็นวิวัฒนาการ ก็คือไอเทมไหนที่เลเวลเต็มแล้วเต็ม max แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะอัพให้เป็น อัพดาวเพิ่มได้ ก็ทำให้อุปกรณ์ยิ่งของเรายิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค ถัดมา ตรงนี้นะครับจะเป็นเมนู ability ก็คือจะเป็น พวกเวทมนต์หรือว่าพวกท่าไม้ตายของเรานี่สามารถมีที่สามารถที่จะ เซตกับ ตัวละครของเราได้นะครับ ก็อันนี้เหมือนกัน อันนี้เพิ่มช่องก็คือเก็บได้ร้อยช่อง เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการ แต่ว่าแยกกันห่างจาก ไอเทมชุดเกราะ หรืออาวุธชุดชุดเกราะของเรานะครับผม ก็อันนี้เรามาดูเมนูตามลำดับเลย อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน ability นะครับ ก็คือคนหนึ่งเนี่ยจะใส่ได้สองอย่าง ใส่ ability สองอย่าง นี่ครับ ก็จะมี สองอันนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ ตัวละครหนึ่งจะสามารถไม่ได้มีได้สองอย่าง ก็คือจะเป็นทั้งเวทมนต์แล้วก็พวกท่าไม้ตายอะไรพวกนี้นะครับ ก็อย่างของตัวคลาวตัวนี้ที่ผมใส่ไว้ก็คือจะมีท่านี้นะครับมิเนอุจินะครับ ก็จะเป็นท่าสำหรับโจมตี โดยทำให้เอ่อ เอ่อศัตรูของเราเกิดอาการชาด้วย อันนี้ตัวอย่างหรือว่า อันนี้จะเป็นดาบทันเดอร์นะครับ ก็ทำสร้างความเสียหายแล้วก็บวกธาตุ สายฟ้าเข้าไปด้วย นะครับสำหรับเวทมนต์ก็จะมีอย่างตัวนี้ก็คือ นักบวชเวทมนต์ขาวนะครับ นักเวทมนต์ขาวก็คือใช้เวทแคล ก็คือจะเป็นเวทสำหรับ ฟื้นฟู เอช พี ให้กับเพื่อนเรานะครับผมก็ผมใส่สองอันเลย เพราะว่าคือตัวเนี้ย เวทมนต์เนี่ยมันจะมีจำกัดจำกัดจำนวนการใช้งานอยู่ ก็คือในการต่อสู้ครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ เวทมนต์ได้กี่ครั้งนะครับ อย่างของตัวเนี้ยอันนี้จะมีระบุไว้คือจะใช้ได้หกครั้ง นะครับ ก็มาดูครับมาครับ อันนี้จะเป็นเมนูสร้าง ability นะครับ ก็เราสามารถที่จะ เอ่อนำ คือเวลาเราสู้กับศัตรูเนี่ย เราจะได้ของรางวัลมาใช่ไหมครับ ก็บางทีจะได้เป็นออฟ ก็คือเป็นลูกแก้วมา เราสามารถที่จะเอาลูกแก้วเนี่ยมาสร้างเป็นเป็น ability อื่นได้นะครับ อย่างนี้ก็คือใช้ อ่า โอฟ ก็คือใช้ลูกแก้ว สองอัน สองอย่างนะครับ ก็คือจะเป็นลูกแก้วสีดำก็ลูกแก้วไฟ ลูกแก้วเพลิงนะครับ ก็จำนวนก็จะมีบอกอยู่ อันนี้ก็คือตัวเลขข้างหลังคือจำนวนที่ต้องใช้ ตัวเลขข้างหน้าคือจำนวนที่เรามีอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างเวทมนต์ของเราได้เองเลย แต่ว่าตรงไหนที่มีอันนี้แดงๆอยู่ ภาษาญี่ปุ่นแดงๆอยู่นี่แสดงว่า อ่า วัตถุดิบไม่พอนะครับ เราต้องไปหาเพิ่ม ก็จะมีหลายแบบเลยทั้ง เวทมนต์ดำ เวทมนต์ขาวนะครับ โจมตีกายภาพ เวทมนต์อัญเชิญ หรือว่าอันนี้อื่นๆนะครับ ก็ลองไป ลองดูกันว่าอันไหนที่มันน่าสนใจ แล้วก็ลองสร้างสร้างให้เป็น ability ของเราดูนะครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับ ability เพราะว่า ability แต่ละอย่างเนี่ยมันจะจำกัดจำนวนการใช้อยู่ สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งว่ากันไปนะครับ ตรงนี้มันก็ เราสามารถที่จะ ใช้อ๋อเหมือนเดิม ใช้ลูกแก้วเหมือนเดิมเนี่ยในการอัพเลเวล ให้กับ ability ของเรา อย่างเนี้ยจะเป็นเวทมนต์ Fire ก็คือตรงนี้ถ้าเราใช้ orb สองอันนี้ปุ๊บ แล้วก็ บวกเงินนิดหน่อยก็สามารถที่จะเพิ่มระดับได้ ก็คือจากจากเลเวลหนึ่งคืออันนี้มันจะมีตันอยู่ที่ห้า ก็จากหนึ่งเป็นสองนะครับ สอง สาม ห้า แล้วก็จำนวนการใช้งานก็จะเพิ่มขึ้นจากสองเป็นสี่อย่างเงี้ยก็จะใช้งานได้มากขึ้น นะครับ โอเค อันนี้เมนูเมนูนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นแค่เมนู สำหรับดูของที่เรามีอยู่แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็อันนี้ สำหรับใคร ปุ่มนี้ครับสำหรับใครที่ขี้เกียจนะครับ เหมาะเหมาะมากเลยเพราะว่าจะเป็นเมนูสำหรับที่ให้ คอมเขา เขาสวมใส่อุปกรณ์ของเราเองได้เลย เราไม่ต้องไปคิดให้ยุ่งยากว่าเราจะทำอะไร เนี่ยแต่ว่าอันนี้ อันนี้ผมใช้วิธีเดิมเหมือนกันเช่นก็ผมก็ขี้เกียจเหมือนกันก็ให้คอมมันจัดให้เลย ก็ปุ๊บมันก็จะ จัดจัดอุปกรณ์ให้กับตัวละครของเราเองเลยนะครับ ดูเมนูถัดไปนะครับ เมนู อันนี้ก็เหมือน กาชาปอง เขาเรียกกาชานะครับ ก็ของเกมญี่ปุ่นทั่วไปใช้วิธีนี้ก็คือ เอ่อ เวลาเราจะหาตัวละครหรือว่าไอ้หา อันนี้ไม่ใช่ตัวละครคือเราเวลาเราจะหาอุปกรณ์ใหม่ๆ อุปกรณ์ดีๆอย่างเงี้ย มันก็จะมีสองแบบนะครับ ก็ข้างบนเนี่ย จะเป็น จะเป็นแบบเสียตังค์ก็คือเสียเสียเงินจริงนะครับ ก็ใช้มิทิวเหมือนกัน ในการ ในการ สุ่มอุปกรณ์นะครับ ก็แต่ว่าอันนี้มันจะดีหน่อยก็จะเป็นเป็นได้เป็นอุปกรณ์แรนะครับ อุปกรณ์ที่ดาวเยอะหน่อย แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบฟรี ก็คือเราสามารถที่จะ สุ่มอุปกรณ์ได้เลย แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบฟรีนะครับ ก็จะได้แค่หนึ่งดาวสองดาวเนี้ยได้มาก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ นะครับ ก็จบเมนูนี้ครับ ถัดมาก็จะเป็น เมนู อื่นๆนะครับ ก็จะมีเมนู สำหรับทางอื่นนะ อย่างเช่น Present Box ก็คืออันนี้จะเป็นเมนูสำหรับ รับของจากกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ทาง แอดมินเขาส่งมาให้อะไรเงี้ยครับ นะครับ ก็อาจจะอธิบายไม่เยอะแล้วกัน อธิบายแค่ หลักๆที่ต้องรู้นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรเลย ก็จะมี config ละกัน ก็คือจะมีแค่ เอ่อ เปิดปิดเสียง หรือว่าไม่ให้เปิดปิดเสียงค่ะ นี่เป็นเปิดระบบแจ้งเตือนนะครับ อ๋อ นะครับ แจ้งเตือน แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น บี จี เอ็ม ก็จะเป็นเสียง background เอส อี ก็คือเป็นเสียง sound effect นะครับ เราสามารถปิดเปิดเสียงได้ โอเค เดี๋ยวเราลองเล่นกันดูเลยดีกว่าแล้วกัน อธิบายเยอะแล้วครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักด่าน เอาเป็นอีเวนต์แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ อ่า ลืมอธิบายคือ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ <coughs> เวลา อ่า ทาง ทางระบบเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรเนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้ามาเพื่อที่จะ เล่นกิจกรรมนะครับ ที่ไม่ใช่ตามด่านปกติได้นะครับ ก็เดี๋ยวผม ลองอันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นกิจกรรมประจำวันคือทุกๆวันจะเปลี่ยนไป จะเป็นของ อ่า ส่วนนี้จะเป็นของวันพฤหัส เพราะผมเล่น ผมอัดคลิปนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ ก็จะมี อ่า ตั้งแต่ระดับต้น <coughs> ระดับกลางนะครับ ระดับสูง แล้วก็ระดับสูงสุด นะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่ระดับ เดี๋ยวผมเล่นลองเล่นระดับกลางดูแล้วกัน ให้ดู นะครับ ก็จะมีบอกว่า จะมีได้ไอเทมอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราเคลียร์แล้วนะครับ โอเค ก็พอกด go ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมี ว่าเราจะเริ่มเข้าสู่การต่อสู้หรือเปล่า หรือว่าเข้าสู่ปาร์ตี้ก่อนอันล่างนะครับ ปาร์ตี้ แต่ว่าผมไม่เข้าปาร์ตี้ ผมกด go เลย ผมจะ เข้าไปสู้กับศัตรูเลยนะครับ โทษทีนะครับ เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค คือเราเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมี <coughs> ด่านอีก ด่านย่อยอีกนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามด่าน ส่วนใหญ่จะมีแค่สามด่าน แต่คือเราต้องผ่านให้ครบทุกด่านก่อน ถึงว่าเราถึงจะได้รางวัล จากการต่อสู้นั้นๆนะครับผม เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู ก็คือต่อสู้ครั้งนึงก็ใช้ stamina ด้วย ก็อันนี้เสียห้านะครับผม เลือกอันขวา แล้วก็เข้าไปสู้กับศัตรูได้เลย เนี่ยครับก็ <coughs> เสียงเอฟเฟกต์ที่คุ้นเคยตอนเล่นสมัยเด็กๆนะครับผมก็อันนี้ระลึกถึงความหลังกันนะครับผม อันนี้เจ้าคุโบะ มัสคอตประจำของซีรีส์นะครับผม เนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บเราก็สามารถที่จะ เดี๋ยวผม pause ก่อนก็คือ อธิบายก่อนนะครับ ก็คือว่าหน้าจอการต่อสู้ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ลักษณะนี้นะครับผมก็จะมีศัตรูแล้วก็จะมีเหมือนซีรีส์ Final Fantasy ทั่วๆไปนะครับผม นี่ครับ ก็คือเนี่ยครับมันจะมีปุ่ม auto ด้วยเห็นไหมครับ ก็คือถ้าเราขี้เกียจเราไม่ต้องการบังคับอะไรก็กด auto ปุ๊บมันก็จะสู้อัตโนมัติให้แต่ว่าจะมีข้อเสียคือว่ามันก็จะแค่โจมตีอย่างเดียวนะครับ มันก็จะไม่มีการใช้ ability หรือว่าใช้เวทมนต์ต่างๆ หรือว่าใช้ท่าไม้ตายอะไรนะครับ ก็จะมีแค่อ่าจนมันก็จะโจมตีไปเรื่อยๆอย่างเดียว โดยไม่ต้อง โดยไม่มีอะไร คือถ้าเราจะตายอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีการเพิ่ม เอช พี ให้ต้องคอยดูดีๆนะครับ ถ้าถ้าศัตรูอ่อนแอจริงศัตรู อ่อนจริงๆก็ถึงใช้เมนู auto นี้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ใช้แล้วก็สามารถที่จะมาเลือกเมนูเลือกโจมตีได้เองหรือว่าเลือกป้องกันได้นะครับ สำหรับ ตรงแถบนี้นะครับแถบนี้จะเป็นแถบถ้าไม่ตาย ก็คือว่าถ้าเรา โจมตีไปเรื่อยหรือว่าโดนโจมตีเนี่ยแถบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยทำให้เราสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายของตัวละครตัวนั้นๆได้นะครับ ก็อย่าง แต่ว่าตัวละครตัวหนึ่งจะมีทั้งหมดสามช่อง นะครับ เราสามารถเก็บเกรดได้สามเกรดก็คือว่าเนี่ยจะมีเส้นแบ่งกลางอยู่ครับ ก็คือถ้าเกินเส้นนี้ปุ๊บนะครับ เกินเส้นนี้ปุ๊บก็จะทำให้เราใช้ใช้ท่าไม้ตายได้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็เก็บเก็บสะสมได้สูงสุดสามครั้งนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราเริ่ม เดี๋ยวเราลองดูกันเลยแล้วกันก็เพราะว่ามัน ศัตรูไม่รอเรานะครับผม อ่าหรืออธิบายไปคือตรงนี้จะเป็น เมนู เรียงตามลำดับนะครับ ซ้ายก็คือจะเป็นโจมตีขวาอ่าที่สองเขาจะเป็นป้องกันนะครับผมก็อ่าถัดมาสองช่องนี้คือจะเป็นช่องสำหรับ ability ที่เราสองอันที่เราเคยสวมใส่ไว้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอดีตัวนี้ยังไม่สวมใส่ก็เลยอ่าไม่มีไม่มีโผล่ขึ้นมา แต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูตัวอื่นแล้วกันว่าตัวอื่นจะมีเพิ่มจะมีขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ก็โอเคโจมตีเลย นี่ครับผมก็ เนี่ยอย่างของอ่า นักเวทมนต์ขาวก็จะมีเวทมนต์เคียวขึ้นมาสองอันนะครับผมแล้วก็ สามารถที่จะเลือกใช้ ability ก็ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราขี้เกียจเราศัตรูอ่อนนี้ก็กดออโต้ไปเลยดีกว่าก็มันก็ สู้ให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผม เนี่ย อืมถ้าทางไม่ยากเท่าไหร่ กดออโต้เลยแล้วกัน อืมเสียงเพลงคุ้นเคยมาก ก็คือถ้าใครเคยเล่น Fantasy Final Fantasy ก็จะรู้ดีนะครับว่าเกจตรงนี้ครับ มันจะมีเกจค่อยๆวิ่งนะคือถ้าเกจมันถึงเต็มเมื่อไหร่ก็แสดงก็ถึงเราก็สามารถที่จะเลือกคำสั่งโจมตีได้นะครับผม เหมือน Final Fantasy ซีรีส์ทั่วไปนะครับผม แต่พอขึ้นปุ๊บ พอเลือกคำสั่งปุ๊บ ไม่ใช่ว่ามันจะโจมตีเลยนะครับ มันต้องรอเมื่อกี้แถบสีแดงขึ้นมาเนี่ยครับ ให้มันเต็มก่อนมันถึงจะเริ่มโจมตีนะครับ ไม่ใช่เหมือน ติดเข้าใน Final ทั่วไปก็คือ พอเกจเต็มปุ๊บ เลือกคำสั่งปุ๊บ มันก็จะโจมตีให้เลย แต่ว่าพอดีอันนี้มันจะมี delay นิดนึง เนี่ยครับ พอชนะปุ๊บก็จะมีการต่อสู้แค่สามครั้ง ชนะปุ๊บแล้วก็จะมีการคำนวณ ผลการต่อสู้นะครับ ก็จะมีเหรียญรางวัล ว่า ถ้าเราใช้อันนี้บนสุดก็คือว่าถ้าเราใช้จำนวน turn ในการเล่นน้อยเนี่ยก็จะอันนี้ก็จะยิ่งได้รางวัลดีนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือเรื่อง ความเสียหาย เราได้รับความเสียหายน้อยเนี่ยก็จะได้เหรียญเยอะ อันนี้อันสุดท้ายคือถ้าเราตายมีคนตายเนี้ยตรงนี้ก็เหรียญก็จะลดลง แต่ว่าอันนี้ไม่มีคนตายก็จะได้สามเหรียญนะครับ ผมก็อันนี้เป็นตัว เกรดตัวเนี้ยเป็นตัวระบุ ว่า เรา การต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเราได้ผลเท่าไหร่ก็คือถ้า ยิ่งถ้าเป็น excellent เลยเนี่ยเกินลง excellent ลงมาเนี่ยครับ excellent ขึ้นไปไม่ผิดนะครับ ก็ตัวเนี้ย ค่า อี เอ็กซ์ พี ค่าประสบการณ์ที่ได้เนี่ยมันจะคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือยิ่งถ้าเราได้ excellent ยิ่งดีเนี่ยก็ค่าประสบการณ์ที่ได้ก็จะเยอะมากขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าผ่านแค่กูก็จะได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ผ่านก็น่าจะได้แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือแค่เพียวๆแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแจ้งผล ต่อไปเลย เนี่ยครับก็จะมี อี พี ของของแต่ละตัวละครนะครับที่ได้ โอเค ก็จะมีของรางวัลถัดมาก็จะเป็นของรางวัลก็จะเป็นพวกโอฟพวกลูกแก้วต่างๆ ที่เราจะเอามาสร้างเป็น ability นะครับผม ถัดไปนะครับผม ก็คือสู้แค่อันนี้ยังไม่จบนะครับ ยังเหลืออีกสองการต่อสู้ ถึงจะจบด่านนั้นเราถึงจะได้ของ ที่เมื่อกี้เราได้จากการต่อสู้นะครับ เพราะว่า เหมือนว่าเรายังไม่ผ่านด่านนั้นๆนะครับ เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสามด่านเราต้องเล่นผ่านให้ครบทั้งสามด่านก่อนนะครับเราถึงจะได้ของรางวัลซึ่ง เนี่ยครับจะเห็นก็คือถ้าเราผ่านด่านหนึ่งแล้วเนี่ยพวกค่า พวกเลือดพวก เอช พี เนี่ยมันจะไม่ขึ้นไม่จะไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมนะก็ จากด่านด่านก่อนหน้านี้เราเสียเลือดไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะอยู่เท่าเดิม จะไม่มีการเพิ่มนะครับรวมถึง ability ด้วยถ้าเราใช้ไปแล้ว จำนวนครั้งที่ใช้เนี่ย มันก็จะลดลงอยู่อย่างนั้นนะครับก็จนกว่าจะผ่านครบสามด่านก่อนมันถึงจะ ทั้งเลือดทั้ง ability ที่เราจำนวนครั้งที่เราใช้ไปเนี่ยก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิมนะแต่ว่าจนถึงด่านสุดท้ายด่านที่สามถ้าเรายังไม่เคลียร์เนี่ยก็มันก็จะยัง ทั้งเลือดทั้งจำนวนการใช้ ability เนี่ยก็จะอยู่เท่าเดิมอยู่อย่างนั้นนะครับผมก็เนี่ยฮะก็ ลอง ลองสู้ดู น่าจะอ่อน เนี่ย ต่อยสองทีตายละ หมูหมูครับ อันนี้เป็นปีศาจอะไรวะ นางพญา อะไรสักอย่าง ไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> โทษทีนะครับ โอ้กระจอก ขำๆเนี่ยพอเราฆ่าได้ปุ๊บมันก็จะมีบางทีจะมีโพชั่น เป็นขวดเติมเลือดนะครับ ถ้าได้มาก็สบาย เติมเลือดให้เราเลย อืม ได้โอ๊กมาอีกแล้ว โอ้โหใช้ไฟเออร์ด้วย กระจอกครับ ขำๆครับอันนี้ โอเค ลองเล่นด่านสุดท้ายเลยด่านเดียวแล้ว ด่านสุดท้ายเดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ <coughs> อันนี้จะเป็นของ Final Fantasy สี่ นะครับผมภาคสี่ ซึ่งตัวละครในกลุ่มของผมเนี่ยมีตัวหนึ่งมาจาก Final Fantasy ภาคสี่ ก็คือตัวเซซิล ชื่อเซซิลนะครับ ก็ถ้าเรา ใช้ถูกภาคเนี่ยครับ ตัวละครก็จะนี่เห็นไหมจะเป็นออร่าออกมา มีออร่าด้วย แต่ว่าเราใช้ถูกภาคเงี้ยก็ทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้นนิดนึง เก่งขึ้นกว่าเดิมกว่าภาคกว่า ถ้าไปเล่นในที่ไม่ใช่ภาคของมันเองนะครับ อืม โอ้ยแต่ยังไม่มีใคร อ่ามีแล้ว เดี๋ยวเราให้ดูนี่ เปิด ทำให้ตาย นี้ไม่เต็ม ดับเบิลจัม ตายเลย อ่อน อืม ใช้ทำให้ตาย นี่ Sonic Brave ของคลาวนะครับ นี่ อันนี้ก็เต็มแล้ว Element Reel ของ Wakka จาก Final Fantasy สิบ นะครับ อันนี้มันรวมมิตรทุกๆภาคเลยจริงๆนะเนี่ย ใครที่เป็นแฟน Final Fantasy นี่ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ มีครบเลยผมก็แฟน Final Fantasy ทุกภาคเหมือนกัน นะครับ โอเค นี่ครับ ก็จะมีการประเมินผล เราได้เป็น กี่ดาว เราได้เป็นเหรียญอะไร เหรียญโจโกโบะอันไหน ของเราเป็นสีทอง ผมเป็นสีทองนะครับ ก็จะได้รางวัลเยอะหน่อย นี่ ก็รางวัลได้แค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ ต่อให้เล่นดีเท่าไหร่ก็จะได้รางวัลแค่อัมโบสุดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม โอเค ครับ ก็คงมีเท่านี้ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ยังไง ลองโหลด หาโหลดมาเล่นกันดูนะครับสำหรับใครเป็นไฟแฟน Final Fantasy หรือว่าใครที่ไม่ใช่แฟน Final Fantasy ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ หนู หนุกนะครับผมหนุก แต่ว่าคนที่เป็นแฟน Final Fantasy ก็จะ อินกับมันมากหน่อย แล้วก็อาจจะรู้พวกเวทมนต์อะไรต่างๆมากกว่านะครับผม หรือว่าพวกเวทอัญเชิญอสูรอะไรต่างๆดีกว่านะครับผมก็ยังไงลองไปเล่นกันดูนะครับผม ครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ